ตอนนี้นิวคาสเซิลมาแรงมากๆกลัวว่าจะปิดดีลรัวๆไปเลยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยจ่อคว้าตัวกาบรีเวก้านะครับสตาร์ของเซลตาบิโก้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากมาก้าครับบอกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยใกล้บรรลุคว้าตัวของกาบรีเวก้านะครับสตาร์ของเซลตาบิโก้ครับ ไอ้หนุ่มคนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นตัวหลักในแดนกลางของเซลตาบิโก้ในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเก้า เกมทำไป เก้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ประธานของเซลตาบิโก้ครับอย่างคาร์ลอสมูริโน่เนี่ยเคยออกมาพูดนะบอกว่าอากราบีเวก้าเนี่ยครับมีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขาเคยตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามอย่ารอช้าครับรายงานล่าสุดบอกเลยว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยคือตัวเต็งในศึกชิงลายเซ็นของกาบรีเวก้านะครับโดยพวกเขาใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รายงานบอกอีกว่าเวก้าเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาประมาณ สามสิบ ล้านยูโรแต่สื่อในสำนักอื่นเนี่ยรายงานว่าค่าฉีกสัญญาของเวก้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับไม่เหมือนกันแต่ว่าเรอัลมาดริดตอนนี้กำลังจะปิดดีลคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมแล้วนะครับซึ่งอาจจะเพิ่มความเป็นไปได้มากขึ้นที่นิวคาสเซิลจะได้ตัวเวก้าไปครอบครองนะครับโอ้โหถือว่ายาวๆไปเลยนะครับสำหรับนักเตะหนุ่มคนนี้ต้องมาตามครับอนาคตไกลแน่ๆถ้ามาอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับใกล้ที่ได้ตัวแล้วสำหรับสาลิกาดงโอ้โหจัดไปยาวๆครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับกาบรีเวก้าก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่น